ใบตำลึงเป็นยาเย็นช่วยลดอาการของหอบไก่ได้แต่สรรพคุณใบสด กับคั้นน้ำอันไหนดีกว่ากันใบตำลึงนี้ คั้นเอาน้ำและเอามาให้ดื่มก็จะดีกว่าใบสด แต่ถามว่าระยะยาวเราจะทำแบบไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพี่น้องและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเลย วันนี้นะครับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องสรรพคุณของใบตำลึงนะครับ สรรพคุณของใบตำลึงนี้ คือใบตำลึงเป็นยาเย็นนะครับ ยาเย็นเรา คั้นเอาน้ำนะครับคั้นเอาน้ำหรือใบสด ก็ได้ที่จะเอามาให้ไก่ของเรากินแก้หายหอบ นะ ใบตำลึงกินสดก็ได้นะครับแต่จะให้ดีเลยนะสู้คั้นน้ำไม่ได้นะครับ คั้นน้ำ เอามาให้กินนะครับไม่ว่าเราจะทำกิจกรรม นะครับหรือเอาไปทำอย่างอื่น ที่ทำให้ไก่ของเราหอบนะครับก็เอามาให้ กินแทนน้ำได้นะครับก็ทำให้สรรพคุณนั้น ทำให้ไก่ของเรานั้นหายหอบ เร็วขึ้นนะครับนะ แต่ถ้าถามว่า มันดีไหมมันก็ดีนะครับแต่จะให้ระยะยาวนะครับผมแนะนำให้ทำการฝึกจะดีกว่านะครับนะ ใบตำลึงกินชั่วครั้งชั่วคราวได้นะครับ เราทำกิจกรรมทำให้ไก่หอบเนี่ยเราคั้นเอาน้ำเนี่ยให้กินแทนได้เลยนะครับนะ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงในการฝึก นะครับ ว่าเราทำการฝึกจะดีกว่าที่เราจะให้กินน้ำใบตำลึงเนี่ยไปตลอดนะครับนะ ทำการฝึกเมื่อเราทำกิจกรรมไก่หอบหนักๆเนี่ยนะครับ เพื่อนๆนะฮะเอาเข้าสุมไว้เลยเราไม่ต้องไปทำอะไรให้ไก่มันหายหอบเอง นะครับ ให้หายหอบจริงแล้วเราค่อยเอามาทำเนื้อทำตัวนะ ไม่ว่าจะทำกิจกรรมก็อะไรก็แล้วแต่นะครับ เมื่อไก่หอบมากๆเนี่ย นะครับเราอย่าเพิ่งไปให้น้ำนะครับอย่าเพิ่งไปให้น้ำ อันนั้นคือฝึกให้เขา ให้ความอดทนนะครับไม่ว่าเราจะเอาไปตากแดดก็แล้วแต่ นะครับไก่หอบมากๆหอบจัดๆเนี่ยนะครับเราไม่ต้องเอาไป ให้น้ำหรอกนะครับให้ให้เอามา ให้ความอดทนของไก่เนี่ยนะครับ ให้มันหายหอบเองแล้วเราค่อยเอามาให้น้ำนะครับเราฝึกไปเรื่อยๆไก่มันก็ทำให้เคยชินนะครับนะ จำพวกเนี้ยมันก็จะดีกว่า จะดีกว่ากินใบ น้ำตำลึงเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าช่วยได้ไหมช่วยได้นะครับ จะทำให้ ระยะยาวเนี่ยทำเราทำการฝึกจะดีกว่านะครับนะ สรรพคุณใบตำลึงอ่ะมันมันก็เป็นยาเย็นนะหาง่ายตามบ้านของเราอ่ะนะครับ และเราทำการฝึกอ่ะจะดีกว่านะ บอระเพ็ด นะครับบอระเพ็ดเป็นยาอายุวัฒนะนะกินแล้วแข็งแรงนะสรรพคุณก็ทำให้ไก่ของเรานั่นแข็งแรงนะครับเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ให้ ดีว่างั้นเถอะนะครับสรรพคุณของบอระเพ็ดนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับให้แช่น้ำผึ้งนะฮะให้แช่น้ำผึ้ง ถ้าเราไม่แช่น้ำผึ้งนะครับก็ได้แต่ว่าสรรพคุณเนี่ย ถ้าเราแช่น้ำผึ้งมันก็จะดีกว่าแตกต่างกันไปเยอะเลยนะครับนะ ก็เอามาบอกเพื่อนๆนะครับสรรพคุณที่ใบตำลึง กินใบ หรือกินน้ำดีนะครับใบกินใบก็ดีนะครับแต่ว่าสรรพคุณของน้ำที่เราคั้นออกมานะมันจะดีกว่ากินใบนะครับ แต่ปกติแล้วนะครับถ้าไก่ปล่อยไปไก่มันก็เดินไปหากินทั่วไปนะครับ เป็นพวกใบตำลึงอะไรนี้มันก็กินนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับในการที่เราทำการฝึก นะครับให้ความเคยชินถ้าเราไปช่วยเขาอะนะครับ ไก่หอบมากๆเราไปช่วยเขาเนี่ยมันทำให้ไก่เคยตัวนะให้เพื่อนๆลองเอาไปทำตาม นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่เชื่อ ก็ ทิ้งไปนะถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันดีก็เอาไปทำตามนะครับนะ เพื่อนๆนะครับ ผมเห็นหลายๆท่านนะครับที่เวลาทำคลิปแล้วเสียงไม่ดัง นะฮะ เพื่อนๆนะครับสั่งซื้อไมค์นะครับไมค์แบบเนี้ยนะฮะ ไมค์แบบนี้นะครับราคาสองร้อย นะครับสองร้อยหน่อยๆนะครับ แล้วก็ขาตั้งกล้องสักหนึ่งตัวนะเพื่อนๆก็จะเอาไปทำคลิป นะ ทำแล้วเสียงดังฟังชัด นะครับเพื่อนๆก็จะเข้ามาดูในคลิปของเพื่อนๆนะครับถ้าคลิปนั้นเสียงไม่ดังเสียงค่อยเงี้ยนะครับ คลิปดีกับคลิปไม่ดีนะครับคลิปดีขนาดไหนถ้าเสียงไม่มี ส่วนมากแล้วคนก็จะไม่ไปดูนะครับเพราะไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรเสียงอู้อี้อู้อี้ทำให้เราไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรนะ คนเขาก็เลื่อนผ่านนะครับถ้าอันไหนคลิป เราดูได้นะครับดูได้แล้วไปได้อย่างเงี้ยเสียงชัดนะเรารู้เราเห็นว่าเขาพูดอะไรอะไรต่ออะไรเงี้ยนะครับมันก็ทำให้เพื่อนๆสนใจที่จะเข้ามาดูคลิปของเรานะครับไม่ว่าจะทำคลิปดีหรือไม่ดีนะ เสียงดังฟังชัดไว้ก่อนนะครับก็เพื่อนๆนะครับมีนะ บี วาย นะครับขีด เอ็ม หนึ่ง นะครับอันเนี้ยนะครับแนะนำเพื่อนๆอ่าเป็น ไมค์แบบสายนะครับสายอันนี้ยาวหกเมตรเลยนะยาวยาวหกเมตรเลย นะครับและใช้ทนทานมากๆนะครับตั้งแต่ผมใช้มานะฮะ ฐานยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับนะเพื่อนๆเอาไปทำคลิปทำอะไรเนี่ยนะครับไลฟ์สดไลฟ์อะไร นะครับได้เลยนะ นะครับ แล้วก็เรามาติดปกไว้นะครับมันก็ทำทำให้เสียงเสียงดังฟังชัดนะครับนะ ก็เพื่อนๆสนใจก็กดเข้าไปในตะกร้านี้สั่งซื้อได้เลยนะครับนะ ก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับมีประมาณนี้ เพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปสาระน่ารู้มาฝากเพื่อนๆมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยนะครับนะ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ